สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Sattayaphot Srisanarat ครับผม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับผม นี่ครับวันนี้มาใส่เปลือกล่างสวยๆครับผม เอาไปให้วัวครับวัวขุนครับผม ไม่แพงครับผมสั่งได้นะครับผมตันละพันครับ เฉพาะทางร้อยเอ็ดนะเท่านั้นนะครับ ตันละพัน ตามระยะทางครับผม เที่ยวนี้ใส่น่าจะประมาณห้าตันสามนะ เดี๋ยวดูบินก่อน น้ำหนักเท่าไหร่กันเอ่ย ห้าตันสามครับผม น้ำหนักห้าตันสามน้ำหนักรวมแปดตันสองร้อยห้าสิบกิโลครับผม อ่าไม่ได้ลงคลิปนานคลิปนี้ขอถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน วันนั้นใส่ไปห้าตันหกไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยนะ เสียดายมากเลยครับผม ถ้าได้ถ่ายคลิปไว้นี่ คงได้ลงคลิปใน YouTube แล้ว นี่ขอเป็นเที่ยวนี้ก็แล้วกันนะครับ วิ่งไม่ไกลครับผมร้อยกิโลครับ เห็นเพื่อนๆเห็นแหนบไหม มันก็ปกติพอดี ก็วิ่งสบายอยู่นะครับผม เรื่อยๆครับผม ไม่วิ่งเร็ว ผมวิ่งอยู่หกสิบเจ็ดสิบครับ ค่อยๆวิ่งครับผม เพราะว่าไม่ชินครับผม ไม่ค่อยได้ขับรถหนักเท่าไหร่ จะประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม น้ำหยดเลยครับผม เดี๋ยวมันเบาขึ้นเรื่อยๆนะ น้ำไหลออกเรื่อยๆ เดี๋ยวผมให้รถเบาสักนิดนึงก่อน ผมค่อยจะวิ่งออกครับผม รออีกคันหนึ่งด้วยครับผม คันหนึ่งกำลังขึ้นครับ รถกระบะ กระบะรั้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ